สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับนำทุกท่านมาที่สนามกีฬาแห่งชาติครับสนามศุภชลาศัยครับมารับชมเกมแข่งขันฟุตบอลกรมศึกษากีฬาระหว่างโรงเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รุ่นอายุไม่เกิน สิบสี่ ปีประเภทกในนัดชิงชนะเลิศนะครับ เป็นการพบกันระหว่างสองยอดทีมครับทางด้านของอัสสัมชัญธนบุรีครับพบกับโรงเรียนเทพศิรินทร์นะครับ ในส่วนการบรรยายทุกท่านอยู่กับผมครับพีระสวรรณยุทธครับรับหน้าที่เป็นผู้บรรยายในเกมนี้และ ทีมงานในสดจาก WormWorm นะครับ ผู้ตัดสินเช็คความพร้อมครับแล้วก็ดูนาฬิกาสักนิดหนึ่ง ให้สัญญาณเริ่มเกมครับ ทางด้านของเทพศิรินทร์เป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเกมก่อนนะครับบุกจากซ้ายไปขวาในหน้าจอของทุกท่านนะครับ ส่วนทางด้านอัสสัมชัญธนบุรีก็จากขวาไปซ้ายครับ ให้ ไหลต่อขึ้นมาเอาครับเคลลี่เคลลี่ ลากมาเองแล้วแต่หนีได้เคลลี่เปิดข้าม บอลออกหลังไปครับ การแรกที่ได้ขึ้นมาครับทางด้านของเกรซเคลลี่นะครับ บอกเพื่อนขยับมารับซะหน่อยแต่ทุ่มมาแล้ว อาแต่ต่อมา อาเคลลี่เคลลี่ได้บอลมาเคลลี่ ทางซ้ายเคลลี่มาแล้วมาเองเคลลี่แล้วโอ้โหโดนเสียบจังหวะนี้แล้วได้ฟาวล์แล้วโอ้โหใบเหลืองครับ โอ้โหลุยมาเองครับโซโล่เดี่ยวมาเลยครับเกือบจะเข้าเขตโทษอยู่แล้วครับ ดูเนี่ยครับจากกลางสนามครับลากขึ้นมาเองครับมีเพื่อนทำทางอยู่ทางซ้ายครับหลอกเหมือนจะให้แล้วลากมาโอ้โหโดน เกี่ยวไว้ตรงนี้นี่แหละครับโอ้โห นี่ครับดู จังหวะลากเข้ามาครับ เนี่ยเรา เอาไม่อยู่จังหวะแรกจังหวะที่สองนี่แหละครับที่ เสียบเข้ามาแล้วรับใบเหลืองไปครับ ยิงรักทิตฐานครับจะเป็นคนเล่น พยายามเน้นที่สุดแล้วครับ กำแพงโอ้โหยืนหกคนเลยครับแน่นทีเดียวครับ เข้ามาคุยกันได้ครับชาวแชทนะครับคุยกันได้เลยนะครับ โอ้ตอนนี้ท่านผู้ชม สองพัน กว่าแล้วนะครับขอบพระคุณครับ เอาครับปั่นลูกนี้แล้ว หนึ่งศูนย์ เลยครับทางด้านของเทพศิรินทร์ขึ้นนำครับจากยิ่งรักธิตฐาน โอ้โหฟรีคิก โอ้เด็ดดวงเลยครับลูกนี้ครับ นี่ครับแฟนบอลเทพศิรินทร์เฮก่อนครับได้เฮแล้วครับ นี่ครับ มองบอลแล้วก็มอง เป้าหมายแล้วโอ้โหปั่นข้ามมาพอดีพอดีเลยครับ มั่นใจเลยครับทางด้านของยิ่งรักทีตฐานแล้วเป็นประตูขึ้นนำให้กับเทพศิรินทร์ครับ หนึ่งศูนย์ ครับเทพศิรินทร์หนึ่งอัสสัมชัญธนบุรีศูนย์ เคลียร์ทิ้งออกมาครับอ่าครับแล้วจ่ายต่อมาเคลลี่เคลลี่คืน ข้างในมีขยับ ลองลากมาเองก่อนครับมีเคลลี่ประคองอยู่แล้วลากมาจ่ายต่อออกมาทางฝั่งซ้ายตรงนี้ในกรอบเขตโทษโดนบังไว้แล้วเลือกโอ้โห มุมมันไม่เหลือแล้วครับ ก็เป็นคนเดิมครับยิ่งรักศรีตฐานครับ สิบหกปีจะเตะสนามศุภ นัดไหนนัดรอบรองรอบชิงครับแล้วดูจังหวะนี้เปิดมาเข้ามือของรัชพลธรรมนิยมครับ เปิดมาแล้ว ไม่ถึงทางด้านของเคลลี่อ้าวแต่ว่าจ่ายมาพลาดเหมือนกันครับ เตะจากประตูครับรัชพลธรรมนิยม เปิดขึ้นมา แล้วบอลกลับมาเป็นของอัสสัมชัญธนบุรีครับทิ้งยาวขึ้นมาบอลแรกเก็บได้ครับแต่วนหนีวนหนีแล้ว จ่ายเข้ามาด้านในได้สองลูกนี้แล้วปีนปัดทิ้งได้ครับรัชพลธรรมนิยม ต้องออกแรงเซฟครับลูกนี้ ดูครับ แต่หนีมาแล้วโอ้โหได้ลองปั่นครับทางด้านของหมายเลขแปดครับจิรายุสงขาวครับ ต้องชมตั้งแต่จังหวะให้มาของภูริวัฒน์บัวเจริญครับก่อนที่จะเป็นจิรายุที่ได้ยิง อัสสัมชัญธนบุรี แปะคืนแล้วเปิด ยาวมาตรงนี้ก็เตะทิ้งออกมาเลยครับ แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับจบครึ่งแรกไปเป็นทางฝั่งของเทพศิรินทร์ครับที่ออกนำอัสสัมชัญธนบุรีครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ได้ประตูจากคนนี้แหละครับยิ่งรักทีตฐานในนาทีที่สิบสี่นะครับ เทพศิรินทร์หนึ่งอัสสัมชัญธนบุรีศูนย์นะครับ นี่ครับ National Stadium ครับสนามกีฬาแห่งชาติศุภชลาศัยครับเกมในนัดชิงชนะเลิศรุ่นสิบสี่ปีประเภทกนะครับ ครึ่งหลังครับ ทางฝั่งของอัสสัมชัญธนบุรีเป็นฝ่ายเกี่ยวร่วมเกมนะครับบุกจากซ้ายไปขวาครับในหน้าจอทุกท่าน ก็เหมือนเดิมนะครับยังพิมพ์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับในช่องแชทนะครับ อ่าครับบอลตรงนี้ครับ โอ้ยังบังได้แต่โมนายพงศ์พยายามจะไปเบียดครับไม่ได้ เอามาได้อีกทีนะครับบอลที่โมนายพงศ์ ย้อนหลังกลับมาก่อนครับ พัชรพลคารมแต่จ่ายพลาดแล้วตรงนี้ครับกฤษดาบุคจรให้ขึ้นมาครับจิรเดชโคสา จิรเดชโคสาแล้วโอ้โหลุยเข้ามาตรงนี้ลากมาในกรอบเขตโทษแล้วยัดมาโอ้โหมงไม่โดนครับกฤษดาบุคจร อ่าครับดู ลากหนีมาครับจิรเดชโคสาตรงนี้ไม่ล้มนะครับแล้วตัดเข้ามาด้านใน เลือกโอ้โหแต่ให้มาตรงนี้แรงเหลือเกินครับแล้วขึ้นหม่งไม่โดนครับทางด้านของกฤษดาบัวกระจรโอ้แต่จังหวะโซโล่ลุยเข้ามาตรงนี้อันตรายทีเดียวครับ โอ้โห โอกาสใกล้เคียงครับ ของทางฝั่ง อัสสัมชัญธนบุรีครับ อัสสัมชัญธนบุรี วางเปลี่ยนขึ้นมาไม่แม่นอ้าวแต่ว่าดักได้ครับเอาแล้วครับ ลุยมาทางขวาเปิดมาข้างในก็ยังโหม่งสกัดได้ครับทางด้านของอิทธิพันธ์ เคลียร์ออกมายังมาเข้าทางภูริวัฒน์บัวเจริญ จ่ายมาด้านในจับแล้วยังไงครับจะหาช่องไปไม่ได้ครับเดนิสโกโนเดนิสแล้วเล่นยากไปหน่อยยังเคลียร์ได้ในจังหวะที่สองครับ ทางด้านของปัญจกมลสั่งช่วยอ่าครับแล้วหนีมาได้ครับ แต่ว่าไปไม่ผ่านครับธนวัฒน์จิตเฝือ อ่าครับม้วนหนีได้ม้วนหนีได้ แต่ว่าก็เสียบอลให้ทางฝั่งเทพศิรินทร์ครับไปเสียบอลกลางทางเยอะ แล้วได้ฟาวล์แล้วครับลูกนี้เทพศิรินทร์ เขาใส่ปัญจกมลสั่งช่วยครับจังหวะนี้ นี่ครับ เอาบอลมาได้ครับทางด้านของปัญจกมลครับ ก่อนที่จะแตะหนีโอ้โหแล้ว double team เข้ามา จังหวะโดดหลบเนี่ยบอล เหมือนจะขาเนี่ยไปโดนบริเวณศีรษะด้วยครับทางด้านภัทรพงษ์พรหมรอดนะครับ ไหลมาแล้วครับ แล้ว ลองยิงไกลก็ไม่เข้ากรอบครับ ลองมาปรึกษากันหน่อยครับโค้ชของทางฝั่งเทพศิรินทร์ครับ และนี่ครับ รำเพยพาวเวอร์ครับและนี่ครับคนละอารมณ์กันเลยครับทางด้านของแฟนบอลอัสสัมชัญธนบุรีครับ กลางล้มเตะได้ไหมมันจะไม่ได้มันจะมันจะเกะกะสิ อ่าครับ แล้วลุยขึ้นมา แต่ว่ายังผ่านมาได้ด้วยแล้วสุดเส้นเปิดเข้ามาก็ยังเป็นเดนิสโกโน่ที่โหม่งสกัดได้แถวสองมาอีกทีนึงมายังไม่ได้ครับยังหาจังหวะยิงไม่ได้ เอาครับเปิดเข้ามาอีกทีนึงยังเคลียร์ทิ้งได้ครับ ปัจจกมลสั่งช่วย คุณบุญทวีบอกว่าสายเปลงได้ไหมได้ครับได้ครับสายเปลงได้ทุกที่นะครับ ครับทุ่มเข้ามา แล้ว อ่าครับบอลของเทพศิรินทร์ครับแต่ว่า ลุยขึ้นมาได้ครับชลสิทธิ์โพธาชลสิทธิ์ยังมีความสดอยู่ชลสิทธิ์เพิ่งลงมาแล้วตรงนี้สไลด์ทิ้งไปได้ครับ พยายามกระตุ้นเพื่อนหน่อยนะครับ ภัทรพล พรหมรอด ดูภาพช้าครับ นี่ครับลงมาใหม่ยังสดอยู่ครับชลสิทธิ์โพธาครับ แต่ตรงนี้ก็กัดไม่ปล่อยเหมือนกันครับภัทรพงษ์พรหมรอดนะครับ ฟรีคิกครับของทางด้านเทพศิรินทร์ครับ เปิดแล้วข้ามคานออกหลังไปเลยครับ เป็นตัวสำรองนะครับไม่รู้จะได้ลงมาหรือเปล่านะครับตอนนี้เหลือโควต้าสุดท้ายแล้ว อ่าครับแล้วแทงช่องมาหลุดแล้วตรงนี้เอาแล้วโอ้โหเลือกไม่ยิงครับ แล้วเหมือนจะมีธงล้ำหน้าแล้วครับ โอ้โหแล้วเดนิสถึงตัวเร็วเหลือเกินครับ โอ้โหดูภาพช้าครับ นี่ครับขอเลยครับทางด้านของภูริวัฒน์ แล้วให้ต่อมาตรงนี้ครับโอ้แต่ ล้ำหน้าครับ ทางด้านของรัชนนท์เมืองมา เนี่ยครับแฟนเทพศิรินทร์ครับก็ยังร้องเพลงเชียร์กันอยู่นะครับ เอาแล้วครึ่งหลังทดสี่นาทีครับยังพอมีเวลาครับทางด้านอัสสัมชัญธนบุรีเดนิสโกโน่เคลียร์ไม่ดีแต่ว่ายังมีเพื่อนช่วย เอาละครับสี่นาทีที่เหลือตรงนี้ครับ ให้ต่อมาแล้ว โอ้ก็ลึกไปถึงรัชพลธรรมนิยมครับ ตอนนี้ฝนสายฝนเริ่มโปรยปลายลงมาเบาๆนะครับบางๆ เปิดเข้ามาโหม่งสกัดได้ครับ บอลมันไม่กระดอนไปไหนครับตรงนี้หน้ากรอบเขตโทษตรงนี้ผู้ตัดสินไม่เป่าฟาวล์แล้วให้ลุกขึ้นมาโอกาสของเทพศิรินทร์ได้สวนกลับมาครับยิ่งรักทิตฐานยิ่งรักแล้วทางขวามีขอไหลไปถึงไหม โอ้โหไม่ถึงครับ บอลที่พัทรพงษ์พรหมรอดเปิด ยาวมาเอาเคลียร์เคลียร์ไม่ขาดแบบนี้แล้วมีไปดึงก็เสียฟาวล์ครับแล้วใบเหลืองที่สองครับทางด้านของเดนิสโกโน่เป็นใบแดงครับ โอ้ ใบแดงครับเดนิส พยายามเบรกไว้ครับไม่ให้เข้าไปในกรอบเขตโทษนะครับ ดูภาพช้าครับ เนี่ยลากมาแล้วมีเหมือนจะไปเหนียวนิดนึงแล้วตรงนี้มีอาการเจ็บด้วยครับภูริวัฒน์บัวเจริญแต่ว่าก็พยายามฝืนนะครับ แล้วฟรีคิกในระยะอันตรายทีเดียวครับของทางฝั่งอัสสัมชัญธนบุรีครับ โหตอนนี้ต้องรักษาสกอร์ไว้ครับเทพศิรินทร์ ส่วนทางนี้ต้องตีเสมอเพื่อไปลุ้นกันในการโดนจุดโทษนะครับ เป็นภูริวัฒน์บัวเจริญนะครับรับหน้าที่ลูกนี้ โหแล้วมุมมันมีมุมเปิดอยู่นะครับ วิ่งมาแล้วซัดลูกนี้ข้ามคานออกไปครับ โอ้โห ดูภาพช้าครับ นี่ครับเล็งแล้วเหมือนจะหลอกครับแต่ว่าโอ้โหจังหวะยิงก็ข้ามคานออกไป แล้วเตะจากประตูของเทพศิรินทร์ครับตอนนี้ทดมาห้านาทีครับ แฟนเทพศิรินทร์นี่รอเตรียมฉลองแล้วนะครับ ทุ่มเข้ามาครับ แล้ว ตัวสิน เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับแล้วเป็นทางด้านของเทพศิรินทร์ทำได้ครับ เอาชนะอัสสัมชัญธนบุรีครับ ไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับจาก ลูกฟรีคิกในครึ่งเวลาแรกนาทีที่สิบสี่ครับของยิ่งรักทีตฐานแล้วเป็นประตูโทนประตูเดียวของเกมนี้ครับ เทพศิรินทร์ครับคว้าแชมป์ในศึกฟุตบอลกรมพลศึกษากีฬาระหว่างโรงเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รุ่นอายุไม่เกิน สิบสี่ ปีประเภทกนะครับ โอ้ก็ สองรุ่นของอัสสัมชัญธนบุรีครับ ในรุ่น สิบแปด ปี ก็ไปแพ้ให้กับทางด้านของสวนกุหลาบวิทยาลัยครับส่วนในรุ่น สิบสี่ ปีก็มาแพ้กับเทพศิรินทร์ครับ โอ้โห สำหรับวันนี้ต้องลาทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ